ถึงอาการเห็นว่าดีขึ้นก่อนหน้านี้เมื่อวันศุกร์
คือที่เราออกมาแถลงที่เรามานั่งแถลงวันนั้นที่ว่าดีขึ้นนะฮะ ดีขึ้นคือ มะเร็งหาย แต่ที่พี่แจ๋วบอกแล้วว่าคือวัณโรค แล้วคือวัณโรคเนี่ยมันเป็นวัณโรคที่ปอดพี่เบิร์ดเนี่ยซึ่งมันแย่มาก แล้วมีโรคแทรกซ้อน นะฮะ แล้วไงต่อพี่แจ๋วครับ
คือเขามีเหลือปอดอยู่ข้างเดียวซึ่งทำงานได้ ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งทำไม่ได้แล้วทีนี้มันมีเชื้อที่แบบซับซ้อนน่ะค่ะหลายตัวคุณหมอก็ให้ยาไปตัวหนึ่งแล้วมีโผล่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งซึ่งมันหลายตัวมาก ทำให้แล้วด้วยที่ร่างกายเขาอ่อนแอแล้ว เมื่อวาน ตอนเช้าคุณหมอก็เรียกพี่เข้าไปก็บอกว่าวันนี้คนไข้ค่อนข้างจะอาการหนักนะเพราะว่าน้ำเขาท่วมปอด ต้องให้คุณหมอเจาะน้ำออกด่วน พี่ก็ต้องให้เจาะคือยังไงก็ต้องให้เจาะก็เลยเซ็นให้โอเคเจาะแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าก่อนจะให้เจาะคือต้องให้เลือดกับเกล็ดเลือดก่อนเพราะว่าคนไข้ไม่มีเลือดเลยใช่เกล็ดเลือดต่ำแล้วทีนี้พอประมาณสัก6 โมง 6:30อะค่ะคุณหมอก็ เข็นเขาลงจากชั้น3เพื่อจะลงมาทำหัตถการชั้น1พี่ก็ถามคุณหมอว่าคุณหมอ คนไข้นี่ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอันตรายใช่ไหมคะเพราะว่าเขาต้องใส่เครื่องช่วยหายใจคุณหมอก็บอกไม่เป็นไรเราดูแล้วคือโอเค พอมาถึงชั้นล่างอะพี่ก็คิดว่า อยู่ในมือหมอแล้วคงไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็เคยเจาะมาแล้ว2-3รอบ พี่ก็กลับบ้านเพราะทุ่มหนึ่งแล้วลูกก็ยังไม่ได้นั่นก็กลับบ้านยังไม่ถึงบ้านน่ะค่ะมาได้ประมาณอีกสักครึ่งทางคุณหมอก็โทรบอกว่าพี่แจ๋วต้องกลับด่วนนะคะเพราะว่าคนไข้อาการแย่พี่ก็ไม่คิดว่า เขาจะหยุดหัวใจหยุดเต้น ก็รีบกลับไปวนรถกลับพอไปถึง ห้องฉุกเฉินนะคะ
ห้องฉุกเฉิน
ใช่คุณหมอก็วิ่งออกมาแล้วก็บอกว่า พี่แจ๋วต้องทำใจนะเพราะว่าหัวใจเขาหยุดเต้นกะทันหันเราปั๊มอยู่ประมาณ40นาทีแล้ว พี่ก็ช็อกเลยตอนนั้นน่ะเราไม่คิดว่าเขาจะเร็วขนาดนี้อะค่ะเรารู้ว่าคุณหมอบอกเราแล้วตอนกลางวันว่าเขาแย่นะวันนี้แย่กว่าทุกวันแต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะเร็วใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็โทรตามพี่บอลพี่บอลก็รีบออกมาเลยแล้วก็เข้าไป
เพราะเรา เมื่อวานนี้ตอนบ่ายผมได้มาหาเขา คือรู้ว่าอาการเขาแย่ก็คือผมก็ วิดีโอคอลหาพี่นุ้ย หาพี่ตั๊ก มันเหมือนว่ามัน ตาเขาเริ่มเพราะผมอยู่พี่ลอกในห้องอยู่กับพี่กระลอก พี่ผมก็บอกพี่ พี่ต้องสู้นะ ผมกับตั๊กมีแรงเงิน แต่แรงเงินมันช่วยแรงร่างกายพี่ไม่ได้หรอกร่างกายพี่ต้องสู้นะ พี่สู้ไหม คือตาเขาแบบมองผมมองพี่ลอกคือแบบ สู้ไหมพี่ถ้าพี่สู้พี่ยกแขนยกนิ้วสองนิ้วผมให้ผมดูดิให้ผมชื่นใจดิ ยกมือสิพี่ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ค่อยๆยกขึ้นมา ผมบอกต้องอย่างนี้สิพี่ว่าพี่สู้ เสร็จปั๊บหมอก็บอกว่านางพยาบาลบอกว่าพี่ หาธรรมะหาอะไรให้เขาฟังนะนู่นนั่นผมก็เลยโทรหาพี่นุ้ยพี่นุ้ยมีลุงยอดไหมมีอะไรเงี้ยผมอยากพี่นุ้ยมีพี่นุ้ยก็หาผมก็ออกจากโรงพยาบาลเพื่อ มาเอา วิทยุที่พี่นุ้ยเรื่องเล่าของลุงยอด แล้วผมก็มานอนนวดเท้าสักพักพี่แจ๋วโทรมาผมก็เลยแบบ ว่าตอนนี้พี่เบิร์ดอยู่ห้องฉุกเฉินแล้ว ผมก็เลยบอกว่าหลังจาก40 นาที ผมบอกปั๊บขอผมปั๊มต่อปั๊มต่อ ปั๊มจนชั่วโมงเลยชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
จนพี่นุ้ยบอก เราดูแล้วเรามันเหมือนมันสงสารเขาแล้วผมโทรตามพ่อโทรตามพ่อค่อมพี่นงพี่นุ้ยพี่ตั๊กแจ๊ด ผมตาม พี่น้องทุกคนที่ชั่วโมงนั้นที่เรารู้สึกว่า
ให้ได้มาล่ำลากัน
มันได้เห็นเป็นครั้งสุดท้ายมากันครบหมดเลยแจ๊ดเจอมาพี่นงพี่นุ้ยมากันครบหมด มันก็เลยรู้สึกว่า มันทรมานเขาไม่ไหวแล้วเราปั๊มเขาจนแบบเขาช้ำ
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าเกือบชั่วโมง40ที่ผมสั่งให้หมอปั๊ม หมอบอกมันยิ่งนะผมขอนะคุณหมอนะให้ จนแบบมันไม่ไหวจริงๆแล้วครับเรายื้อเต็มที่แล้วครับเราทำจนสุดความสามารถของพวกเราแล้วครับ
หลังๆนี่เขาสื่อสารได้ไหมคะพูดได้ไหมคะ มีสื่อสารตอนไหน
คือเมื่อวานคือใส่ท่อ ช่วยหายใจเพราะเขาหายใจเองไม่ไหวแล้ว
พูดไม่ได้แต่รับรู้ได้ พูดไม่ได้แต่รับรู้
แสดงว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรมานานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณหมอบอกว่าสมองเขาดีมากสมองเขา
ใช่ครับ
ค่ะ
ตอบสนองคือเราถามอะไรเขารู้เรื่องหมดเราบอกให้กระพริบตากระพริบตาบอกให้บีบมือแน่นๆเขาก็บีบมือแน่นค่ะคือคุณหมอบอกว่าระบบหายใจหัวใจกับสมองเขาดีมาก แต่ว่าด้วยร่างกายเขาอะค่ะคือใจเขาสู้แต่ว่าร่างกายเขาไม่ไหว
เขาต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนานกี่วันแล้วคะ
ใช่ค่ะ ประมาณได้ที่ใส่ชุดหลังนี่ประมาณสัก4-5 วันนะพี่อ๋อเนาะใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก่อนหน้านั้นเขามีแบบว่าได้สั่งเสียหรือว่าเหมือน
ได้พูดอะไร
พูดอะไรบ้างไหมคะ
คุยครับ
ไว้ก่อน
คือที่ผมบอกไปเมื่อวันแถลงคือเขาพูดผมว่าที่ผมบอกว่า เขาห่วงพี่แจ๋ว เขาพูดผมว่าฝากพี่แจ๋วด้วยนะ
อืม
แค่นั้นที่เขาพูดกับผม
อืม
บอกได้พี่ได้พี่ พี่บีบมือผมดิ แล้วบีบ
แสดงว่าเขาก็เริ่มรู้ตัวว่าเขา
คือผมเนี่ย ผมใจไม่ดีตั้งแต่วันที่อิ
ค่ะ
มโทรมาหาผม
ค่ะ
พี่เบิร์ดอายุวันเดือนปีเท่าไหร่พี่ผมถามว่าอิมมีอะไร เมื่อวันที่8เพราะแจงนั่งอยู่ด้วย วันที่8 สิงหา มีอะไรลูก พี่เบิร์ดมาหาหนู
อืม
พี่เบิร์ดมาหาหนูหนูบอกพี่มาหาหนูทำไมพี่กลับไปนะ หนูยังโกรธพี่อยู่เลยพี่ไม่มาถ่าย MV ให้หนูพี่ไปไหนไม่ได้พี่ห้ามไปไหนพี่จะไปไหนไม่ได้ ยังบอกพี่ถ้าไงพี่ก็ทำบุญให้เขาด้วยเนอะเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูเคยพูดกับเรื่องพี่โอแบบนี้ทีแล้วไอ้แจงบอกว่าแจงบอกพี่อิมเซนส์มันแรงนะพี่ เราก็บอกเออพี่เชื่อพี่เชื่อแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะ เราคิดว่าเขามันต้องดีขึ้นมันต้องดีขึ้น ไม่คิดว่าเขาจะทรุดขนาดนี้ ใช่ครับ
พี่บอลอยากบอกอะไรถึงพี่เบิร์ดไหมคะ
ไอ้นะ
อยากฝากอะไรถึงพี่เบิร์ดตอนนี้ไหมคะ
ฝากถึงพี่เบิร์ดเหรอฮะ ผมพูดกับเขาทุกครั้งนะ ผมว่าเขารับรู้ ผมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรับรู้ที่ พวกเราทุกคน พวกเราทุกคน ผมคนเดียวผมขับเคลื่อนไม่ได้ผมบอกแล้ว พวกเราทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค่อมพี่นุ้ยพี่กระลอกพี่พีทนะฮะพี่ตั๊กพี่แจ๊ดแจงทุกคนครอบครัวพี่แจ๋ว พี่เบิร์ดรับรู้ ผมว่าพี่เบิร์ดรู้ว่าสิ่งที่เราทำ ทุกสิ่งทุกอย่าง จนถึงวันนี้จนถึงวันที่พี่ หมดลมหายใจ พี่รับรู้ได้ ว่าพวกเราทำให้พี่ขนาดไหน พวกเราทำให้พี่ด้วยใจบริสุทธิ์ขนาดไหน พวกเรารักพี่ขนาดไหน จากวันแรกจนถึงวันนี้ มันไม่รู้จะพูดคำไหนว่าเรา รักกันมากจริงๆเรารักกันมากจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างระยะเวลาเป็นปีๆที่ เขาไม่เคยดื้อกับเราเลยอะ แต่เขามาดื้อตอนที่นอนโรงพยาบาลแค่นั้นเองที่เขาดื้อเราเข้าใจว่าเขาอยากจะลุกอยากจะเดินอะแต่มันต้องมัดเขาไว้อะไรอย่างเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างเราทำให้เขาจนสุดๆแล้วครับ
พี่แจ๋วพี่แจ๋วค่ะ
ขออนุญาตถามถึง
พี่โรเบิร์ตเป็นห่วงพี่แจ๋วมาก ตรงนี้อยากจะบอกอะไรกับพี่โรเบิร์ตไหมคะ
อยากฝาก
ก็อยากบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงค่ะไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่มีพี่ๆน้องๆที่เขาดูแลพี่ได้ดีมากเขาทำเต็มที่ค่ะเขารักเรารักพี่เบิร์ด มันเหมือนครอบครัวเดียวกันน่ะค่ะเขาไม่ทิ้ง
ตอนที่วาระสุดท้ายได้พูดอะไรกับพี่เบิร์ด
ได้พูดคุย ก็แค่ตอนที่ตอนเช้าค่ะที่พี่เข้าไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะตัวเองจะกลับบ้านกันเพราะเขาอยากกลับบ้านมากเขาเคยบอกพี่ว่าตัวเองขอถอดสายก่อนได้ไหมขอกลับบ้านก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่2 วันแล้วค่อยกลับมาใส่ใหม่คือเขาอยากกลับบ้านเรารู้ว่าเพราะว่าเขา มันนานมากกับการที่เขาต้องนอนอยู่ที่เดิมซึ่งเขาเป็นคนที่ไม่ชอบ อยู่ที่เดิมเขาเป็นคนแบบนั้นค่ะแล้วก็พี่ก็บอกเขาว่าเรากลับบ้านกัน คือ แล้วทีนี้ ก็เลยถามเขาว่าถ้าอยากกลับบ้านให้บีบมือแน่นๆเขาก็บีบมือแน่นมากแล้วก็พยักหน้ารับ
เขายังกังวลหรือเป็นห่วงอะไรไหม
พี่ว่าคงไม่อะค่ะเพราะว่าเขาฝากเขารู้ว่า พี่น้องพวกพี่ตั๊กพี่บอลพวกทุกๆคนอะ เขาไม่ทิ้ง ค่ะกำหนดการ
กำหนดการนี้จะ
หลังจาก
ยังไงบ้างครับพี่
มีอะไรบ้างอะคะ
สวดกี่วันครับพี่แจ๋ว
การสวดพระอภิธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กำหนดการ ก็คือวันนี้จนถึงวันที่ คืนวันสุดท้ายวันที่26เราไว้7วันนะครับแล้ววันที่27เราจะทำการฌาปนกิจเราจะเผาหลอก5 โมงเย็น แล้วเราจะมีเวที
วันอาทิตย์ 27
วันอาทิตย์แล้ววัน4 ทุ่มก่อน4 ทุ่มที่เราจะเผาทำประชุมเพลิงเขาเนี่ย
จะมีการ
พวกผมทั้งหมดในกลุ่มพวกเราจะขึ้น ก่อนที่จะ
ที่เวที
ประชุมเพลิงให้เขาครับ
คือจะมีการเล่น
เราจะขึ้นกันครบ
การแสดงเหรอคะ
ก็ศิลปินคนไหนมาอยากขึ้นเลยแต่ช่วงก่อน4 ทุ่มที่เขาพวกเราแจ๊สพี่นุ้ยตั๊กนคร ในกลุ่ม ของเราเนี่ยเราจะขึ้น รวม
โจ๊กเกอร์แฟมิลี่
รวมศพ
เป็นครั้งสุดท้ายให้กับเขา
จะเป็นการเล่นดนตรีหรือว่าอะไรยังไงอะครับพี่เป็นการแสดง
เป็นการแสดงหรืออะไรคะพี่
ใช่ครับเป็นเวทีเลยครับวันศุกร์วันเสาร์เราจะมีลิเกส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเราจะมีการแสดง
ตลกแสดงอะไร
ศิลปินท่านใดอยากมาขึ้นเราเปิดให้ท่านขึ้น
อืม
แล้ว4 ทุ่มเราจะฌาปนกิจ
ค่ะ
ครับ
พี่บอลจ๋าขออนุญาตถามถึงเรื่องครอบครัวนิดนึงได้ไหมคะว่าหลังจากที่แถลงข่าวไปแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เข้าจริงๆแล้วอะค่ะทางครอบครัว
ปฏิกิริยาเป็นยังไง
ยังติดใจอะไรอยู่บ้างไหมคะ
ผมอันนี้ผม ไม่ทราบจริงนะ ก็วันนี้ก็ผมไม่รู้ว่า อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ครับผมก็ ขอภาวนาพี่เบิร์ดถ้าพี่เบิร์ด อยู่สถานที่แห่งนี้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับ ช่วยคุ้มครองพี่แจ๋ว และลูก นะครับ ผมไม่ได้บอกผมไม่ได้ว่านะว่าอะไร หรือว่ามาทำอะไรไม่ดีไม่ใช่นะครับ แค่ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นอย่าให้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ผมพูดไว้ตรงนี้เลยว่าผม ขอร้องเธอจากนี้ไป นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่ามาเรียกร้องอะไรกันเลยผมขอร้องตรงนี้ผมพูดตรงนี้เลย นะครับกราบวิงวอนเลยนะครับ นะฮะเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ผมภาวนาขออย่าให้เกิดเลยแล้วกัน ผมไม่อยากมานั่งปวดหัว เพราะ ทุกวันนี้เราเสียเงินด้วยเราต้องมานั่งเครียดด้วยอย่างพี่ตั๊กเพิ่งไปจ่ายมาเมื่อกี้ส่วนต่างอีก 400,000 กว่า ล้านกว่าพี่ตั๊ก
พี่ตั๊ก
ลองพูดเลย
เรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึง
ไม่เป็นไรครับผม
มา
พี่ตอนนี้คือเป็นทางบริษัทของพี่ตั๊กรับผิดชอบดูแลทั้งหมดเลย
เพื่อน
อา
ก็อย่างที่บอกกันไว้ฮะว่า เราจะไม่ทอดทิ้งกัน
อืม
นะฮะอย่างกับ ผมก็ มันก็เป็น น้องคนหนึ่งอะฮะ
ค่ะ
ทุกๆคนนะครับผมใช่ฮะที่เราสามารถจะช่วยได้ และเราเองก็เคยบอกกับแก เมื่อวันที่แกป่วยว่าพี่เบิร์ดไม่ต้องกลัวพี่ เดี๋ยวเรื่องเงินค่าใช้จ่ายเดี๋ยวหนูกับเนี่ย
อืม
ทุกๆคนนะฮะพี่บอลเอ่ยทุกๆคนเลยนะ
ค่ะ
ฮะเราจะรับผิดชอบ และวันนี้เราเองก็พูด
อืม
และรับเองก็ทำจริงๆครับผม
ค่าใช้จ่ายมันประมาณเท่าไรครับที่ตลอดระยะเวลาที่เราดูแลพี่เบิร์ดมา
1,100,000
1,147,000ครับเมื่อกี้นี้ฮะเพิ่งจะไปจ่ายมาครับ
อืมเพิ่งไปเคลียร์ที่โรงพยาบาลมาเลย
ใช่ครับ
ก็คือทุกคนช่วยกันจ่าย
อันนี้ต้องขอบคุณโรงพยาบาลศิริลักษณ์ด้วยนะครับ
ถูกต้อง
อืม
ที่ได้ทำส่วนลดให้กับเรานะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ
อืม
ครับผม
อืมโอเคแล้วเนาะ
แล้วพี่บอลหลังจากนี้จะดูแลทั้งพี่แจ๋วแล้วก็ลูกๆของพี่เบิร์ดต่อยังไงอะคะ
ขอโทษนะครับ ผมก็ต้องเดินหน้าดูแลต่อนะครับเพราะว่า ทั้งหมดทั้งมวลทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ผม เพราะไม่ใช่ผมมีอำนาจ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาฝากไว้กับผม ไม่ว่าจะเป็น ถ้ามันไม่มีปัญหานะถ้ามันไม่มีปัญหานะ ผมไม่อยากให้มีปัญหาผมพูดตรงๆเลยว่าผมขอร้องตัวนี้ผมก็ อยากจะถามมันนะว่า คือ จบได้ไหมทุกสิ่งทุกอย่างผมขอไม่ นั่นกับพี่แจ๋วได้ไหม เนาะไม่มา เรียกร้องที่หลังไม่มีปัญหาที่หลังได้ไหมอยากจะพูดตรงนี้เลยคือแบบ เพราะผมต้องไปทำอย่างอื่นต่อแล้วหลังจากอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ผมจะต้องไปดำเนินชีวิตผมต่อแล้ว แล้วถามว่าพี่แจ๋วเราก็ยังดูแลกันต่อไปผมบอกเลย มันทิ้งไม่ได้ถึงแม้ว่าไม่มีพี่เบิร์ดแล้วถามว่าพี่แจ๋วจะใช่คนอื่นพี่แจ๋วไม่ใช่คนอื่นสำหรับเรา พี่แจ๋วคือครอบครัวพวกเรา เราอยู่กันมามันไม่ใช่แค่วันสองวัน พี่แจ๋วดูแลพี่เบิร์ดยังไงวันนี้เราก็ต้องกลับมาดูแล พี่แจ๋วเหมือนที่พี่แจ๋วเคยดูแลพี่เบิร์ดอ่ะ
ตอนนี้เขาเรียกร้องอะไรไหมคะ
ก็ เมื่อคืนเขาได้ขอโทษ ท่านหนึ่งก็น้องเขาก็ขอโทษผมมานะ ขอโทษผมมา แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกแค่นั้นเองครับผมก็ภาวนาก็อย่าให้มีปัญหากันละกันแค่นั้นเอง
ค่ะ
เนาะเพราะเรา ไม่อยากผมไม่อยากไปเดินขึ้นโรงขึ้นศาลพูดตรงๆนะ
อืม
เพราะผมไม่ชีวิตผมไม่ชอบอยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดมีปัญหาจริงๆเราก็พร้อมปกป้องและก็สู้
พร้อม
อืม
ผมพร้อมมากๆแล้ว
ก็คืออืม
ก็ถามว่า มันผมบอกแล้วผมเดินคนเดียวไม่ได้มันมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเราที่แบบ
อืม
ถามว่าเขาเห็นว่าเราบริสุทธิ์ใจจริงๆอ่ะเราทำเพื่อลูกเมียเขาอ่ะนี่คือลูกเมียเขานะ
อืม อืม
นั่นแหละเราทำแค่นั้นเองครับ
พี่บอลถือว่าเป็นคำสัญญาสุด
ไอ้นะ
มีครอบครัวมา
มาครับ มาครับ
อย่างพี่บอลก็จะทำคำสัญญาสุดท้ายที่ให้กับพี่เบิร์ดไว้ให้ได้
ถูกต้องเพราะพี่ ผมก็จะบอกเลยเพราะพี่เบิร์ดเป็นคนเอ่ยกับผมไว้ เรามี คลิปทุกอย่าง เรามีคำพูดทุกอย่างพี่เบิร์ด เรามี ผมไม่ขอบอกอีกแล้วว่าผมมีอะไรบ้าง แค่ว่า หยุด ขอร้องนะครับ อย่ามาสู้รบปรบมือกันด้วยวิธีนี้เลยให้เขาไปสบาย รู้ไหมว่าเมื่อคืนนี้เขา ก่อนที่แบบเขาตาเขาไม่หลับนะ เขาถามพี่นุ้ยถามพี่รอดถามพ่อ ถามรู้ได้เลยเขาตาเขาเป็นยังไงพี่
ตาค้างอยู่
ตาค้างจริงไหมพี่
ปิดก็ไม่ลง มันมีห่วง
เขามีห่วง เขามีห่วง แค่นั้นเอง ก็เนี่ยแค่นี้ครับกับขอร้องแค่นั้นเองครับ
ค่ะโอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากๆครับ